สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่รายการ Money Today ทันโลกการเงินค่ะ ทักทายทุกท่านนะคะ คือวันอังคาร 4 ทุ่มค่ะ วันนี้ 10 ตุลาคม 2566 กับเราสองคนเช่นเคยนะคะ คุณแพรณทิพรดา ดิฉันแนสที่กำพรค่ะ
ค่ำคืนนี้นะคะจะเห็นว่าบรรยากาศการลงทุนต่างๆดูดีมากยิ่งขึ้นนะคะหลังจากที่มีภาพของการคลายความกังวลเกี่ยวกับอัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐนะคะที่เริ่มคลายตัวนะคะ
ค่ะ
วันนี้ก็เลยจะมาจับตามองเกี่ยวกับสัญญาณดังกล่าวพร้อมกับทิศทางของการติดตามสถานการณ์กันต่อสำหรับทางด้านของสงครามระหว่างอิสราเอลกับกลุ่มฮามาสด้วยค่ะ
ค่ะ ส่วนปัจจัยในประเทศหลายอย่างก็ต้องตามกันต่อทั้งเรื่องของ Digital Wallet 10,000 บาทที่ยังคงมีความเห็นที่หลากหลาย
อืม
แล้วก็หลายคนก็จับตากันอยู่ว่าจะเป็นอย่างไรต่อไป
ค่ะ
แต่เรื่องหนึ่งที่ชัดแล้วคือเรื่องของการท่องเที่ยวคุณผู้ชม หลังจากที่เราเปิดวีซ่าฟรีให้กับนักท่องเที่ยวจีน
ค่ะ อืม
แล้วเกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิดในการกราดยิงใจกลางเมือง ล่าสุดมีตัวเลขออกมาแล้วค่อนข้างน่าตกใจเหมือนกันค่ะคุณแพนเพราะว่านักท่องเที่ยวจีนนั้นถือว่าหดตัวหรือว่าลดลงไปจริงๆนะคะถามว่ารายละเอียดจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวรอติดตามกันได้รายการของเราคืนนี้ค่ะ
ค่ะ ค่ะมาเริ่มต้นกันที่เรื่องแรกกันก่อนละกันนะคะเป็นสถานการณ์ติดตามความคืบหน้าค่ะเกี่ยวกับกรณีของสงครามระหว่างอิสราเอลกับฮามาสนะคะถึงแม้ว่าล่าสุดนั้นจะมีสัญญาณที่ดูค่อนข้างจะสู้ดีจากทางด้านของการอยากจะเจรจาจากกลุ่มฮามาสนะคะแต่ก็มีการประเมินสถานการณ์ว่าความรุนแรงในครั้งนี้ทางด้านของอิสราเอลนั้นอาจจะไม่ยอมดังนั้นค่ะมีการส่งสารนะคะจากทางด้านของสหรัฐไปยังจีนอยากจะให้จีนนั้นโน้มน้าวค่ะพันธมิตรไปหารือกับทางด้านของอิสราเอลนะคะเพื่อคลี่คลายสถานการณ์ดังกล่าวด้วยแหละค่ะโดยทางด้านของนายชักชูเมอร์ผู้นำเสียงข้างมากในวุฒิสภาสหรัฐเปิดเผยว่าคณะผู้แทนสภาคองเกรสของสหรัฐที่เดินทางไปเยือนจีนได้ขอให้จีนนั้นใช้อิทธิพลในการโน้มน้าวอิหร่านยับยั้งไม่ให้เกิดความขัดแย้งระหว่างอิสราเอลกับกลุ่มฮามาสให้ลุกลามบานปลายออกไปค่ะโดยระบุว่าจีนนั้นมีอิทธิพลกับอิหร่านในหลากหลายด้านดังนั้นเราจึงขอให้จีนทำทุกวิถีทางเพื่อไม่ให้อิหร่านนั้นกระพือความขัดแย้งในอิสราเอลทั้งผ่านตนเองแล้วก็ผ่านกลุ่มฮิสบอลเลาะห์ด้วยนะคะโดยทางด้านของเจ้าหน้าที่สหรัฐระบุว่าพอหารือในเรื่องนี้จีนนั้นระบุว่าจะถ่ายทอดข้อความดังกล่าวไปยังอิหร่านด้วยนะคะซึ่งก่อนหน้านี้จีนเองก็ออกโรงมาเหมือนกันไปหารือกับทางด้านของอิสราเอลอยากจะให้มีแนวทางในการดำเนินงานแก้ไขความขัดแย้งด้วยรูปแบบของสองรัฐนะคะเดี๋ยวรอดูความคืบหน้าเพราะว่าตอนนี้ก็เพิ่มนะคะหลายๆประเทศที่เข้ามามีบทบาทในด้านนี้ไม่ว่าจะเป็นอิรักหรือว่าอิหร่านในฝากฝั่งของสหรัฐหรือว่ายุโรปด้วยนะคะในขณะเดียวกัน
ค่ะ
เมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาจะเห็นได้ว่าบรรยากาศการลงทุนเริ่มมีการฟื้นตัว แต่หุ้นในกลุ่มสายการบินนั้นยังคงมีแรงถ่วงนะคะ ปรับตัวลดลงในระดับ 3-4% ค่ะ หลายๆ สายการบินที่มีการประกาศระงับการเดินทางไปยังอิสราเอล หนึ่งในนั้นก็คือ Delta Airlines นะคะ สายการบินรายใหญ่ของสหรัฐ ที่ยังประกาศตัดสินใจยกเลิกเที่ยวบินไปอิสราเอลทั้งหมดจนถึงสิ้นเดือนตุลาคมนี้หลังจากที่กลุ่มติดอาวุธฮามาสจากฉนวนกาซาออกปฏิบัติการโจมตีอิสราเอลแล้วสถานการณ์นั้นลุกลามบานปลายกลายเป็นสงครามนะคะ เช่นเดียวกันกับอีกหลายสนามบินค่ะ และหลายเที่ยวบินนะคะ ที่จะบินไปยังเบนกูเรียนของกรุงเทลอาวีฟด้วย
อีกหนึ่งประเด็นที่หลายคนจับตากันคือเรื่องของราคาน้ำมันด้วยนะคะ เพราะว่าการสู้รบครั้งนี้อยู่ในพื้นที่ตะวันออกกลางค่ะ อย่างบ้านเราล่าสุดพรุ่งนี้ กลุ่มแก๊สโซฮอลเบนซินจะมีราคาน้ำมันปรับขึ้นมาอีก 40 สตางค์นะคะ แต่ว่าถ้าหากพูดถึงภาพรวมถามว่าราคาน้ำมันจะถึงขั้นวิกฤตหรือว่าหนักหนาสาหัสแค่ไหน ล่าสุดมีความเห็นแล้วก็การคาดการณ์มาจากผู้เชี่ยวชาญแล้วนะคะ เชื่อค่ะว่าราคาน้ำมันนั้นจะกระทบไม่ยาวนานมากนักนะคะ จะเป็นผลกระทบแค่ชั่วคราว หรือว่าระยะสั้นๆ จากการสู้รบกันระหว่างอิสราเอลแล้วก็ทางปาเลสไตน์ค่ะโกลแมนแซกนะคะได้ออกรายงานระบุค่ะว่าการสู้รบระหว่างอิสราเอลและกลุ่มฮามาสจะยังไม่ส่งผลกระทบครั้งใหญ่ต่อปริมาณน้ำมันในตลาดในระยะใกล้นะคะ แต่ว่าเหตุการณ์นี้จะส่งผลกระทบต่อการรื้อฟื้นความสัมพันธ์ทางการทูตระหว่างอิสราเอลและซาอุดีอาระเบียค่ะ พร้อมคาดการณ์ด้วยนะคะว่าราคาน้ำมันดิบเบรนท์นั้นจะพุ่งไปแต่ระดับ 100 ดอลลาร์ต่อบาร์เรลภายในมิถุนายนปีหน้านี้ค่ะ ทางด้านของนายวิเวกทา นักวิเคราะห์ด้านพลังงานของธนาคารคอมมอนเวลธ์นะคะ ระบุเอาไว้ในรายงานบอกว่าเหตุการณ์การสู้รบระหว่างอิสราเอลและกลุ่มฮามาสจะเป็นปัจจัยหนุนราคาน้ำมันให้พุ่งขึ้นเพียงแค่ชั่วคราวเท่านั้นค่ะ หากความขัดแย้งนั้นไม่กระทบต่อการขนส่งน้ำมัน และทำให้ปริมาณน้ำมันลดลงอย่างต่อเนื่อง ซึ่งสงครามระหว่างอิสราเอลและกลุ่มฮามาสยังไม่ได้ส่งผลกระทบโดยตรงต่อแหล่งผลิตน้ำมันรายใหญ่ของโลกนะคะ ทางนี้คุณผู้ชมทางอิสราเอลแล้วก็ปาเลสไตน์เนี่ยต่างก็ไม่ใช่ผู้ผลิตน้ำมันรายใหญ่นะคะ อย่างอิสราเอลนะคะจะมีโรงกลั่นน้ำมันเพียงแค่ 2 โรง ซึ่งกำลังการผลิตก็รวมกันราวๆ 300,000 บาร์เรลต่อวันเท่านั้น ขณะที่ทางปาเลสไตน์ค่ะไม่มีการผลิตน้ำมันแต่อย่างใดค่ะ
จับตาสถานการณ์ที่ทางราคาน้ำมันด้วยนะคะ เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยมีการคาดการณ์ว่าราคาน้ำมันนั้นอาจจะพุ่งทะยานไป โดยที่ไม่มีปัจจัยเรื่องของสงครามนะคะ อาจไปสู่ระดับ 100 บาร์เรล แต่ถ้าหากว่าสงครามรุนแรงและไปกระทบกับเรื่องของอุปทานน้ำมัน อาจจะมีโอกาสนะคะ ขยับขึ้นสู่ระดับ 150-200 ดอลลาร์ต่อบาร์เรลได้ เพียงแต่ว่าช่วงเวลานี้อาจจะต้องติดตามความสถานการณ์อย่างใกล้ชิดนะคะไปดูกันต่อค่ะที่เรื่องราวของอสังหาริมทรัพย์จีนกันบ้างนะคะช่วงที่ผ่านมาทางด้านของทางการจีนพยายามที่จะกอบกู้ความเชื่อมั่นนะคะ
ค่ะ ค่ะ
หลังจากก่อนหน้านี้ไล่เช็คบิลบรรดาอสังหาริมทรัพย์ที่อาจจะมีการปล่อยกู้จนเกินตัว หรือว่าจนกลายเป็นปัญหาเรื่องของฟองสบู่ ล่าสุดเนี่ยนะคะมันก็เลยเกิดปัญหาหลายๆบริษัทค่ะที่ขาดสภาพคล่องหนึ่งในนั้นก็คือทางด้านของ Country Garden นั่นเองนะคะล่าสุดเนี่ยน่าจะมีปัญหาเกี่ยวกับการผิดนัดชำระหนี้หุ้นกู้ที่ไประดมทุนในต่างประเทศค่ะบริษัท Country Garden ซึ่งเป็นบริษัทพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ของจีนระบุในรายงานที่ยื่นต่อคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์ฮ่องกงในวันนี้โดยยอมรับว่าบริษัทอาจจะไม่สามารถชำระดอกเบี้ยหุ้นกู้ในต่างประเทศได้ตามระยะเวลาที่กำหนดเนื่องจากบริษัทเผชิญกับความยากลำบากในการปรับโครงสร้างหนี้โดยระบุบอกว่าจากสถานการณ์ดังกล่าวอาจส่งผลทำให้นะคะ กลุ่มธนาคารที่เป็นเจ้าหนี้ของ Country Garden เรียกร้องให้บริษัทเร่งดำเนินการชำระหนี้มิฉะนั้นทางบริษัทอาจถูกบังคับคดีตามกฎหมาย โดยระบุบอกว่าณปัจจุบันนี้บริษัทเองกำลังเผชิญความไม่แน่นอนเกี่ยวกับการตัดขายทรัพย์สินค่ะและสินทรัพย์ต่างๆในขณะที่เงินสดของบริษัทอยู่ภายใต้แรงกดดันนะคะการเปิดเผยดังกล่าวเกิดขึ้นหลังจากที่เว็บไซต์ข่าวชัยเลียนเชอร์ซึ่งเป็นสื่อท้องถิ่นของจีนรายงานเมื่อวานนี้ว่า Country Garden นั้นอาจจะประกาศแผนปรับโครงสร้างหนี้ในต่างประเทศเร็วๆนี้หลังจากที่มีความเสี่ยงในการที่จะผิดนัดชำระหนี้อีกครั้งโดยก่อนหน้านี้ Country Garden ค่ะเคยผิดนัดชำระหนี้ดอกเบี้ยหุ้นกู้จำนวน2ชุดในเดือนที่แล้วโดยมีกำหนดจ่ายดอกเบี้ยหุ้นกู้2ชุดในวันนี้นะคะคิดเป็นมูลค่า 66.8 ล้านดอลลาร์โดยหุ้นกู้ชุดแรกกำหนดอัตราดอกเบี้ยหน้าตั๋วไว้ที่ระดับ 6.5% และมีกำหนดไถ่ถอนในเดือนเมษายน 2567 ส่วนหุ้นกู้อีกฉบับกำหนดอัตราดอกเบี้ยหน้าตั๋วไว้ที่ระดับ 7.25% และมีกำหนดไถ่ถอนในเดือนเมษายนปี 2569 ค่ะ
พูดถึงจีนแล้วนะคะก็ต้องกลับมาดูเรื่องของนักท่องเที่ยวจีนที่ประเทศไทยของเราคาดหวังว่าอยากจะให้กลับเข้ามาในช่วงปลายปีโดยเฉพาะช่วงหยุดยาวที่ผ่านมาที่เรียกกันว่า Golden Week นั่นเองแต่แล้วอย่างที่เราทราบกันค่ะเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันในการกราดยิงห้างดังห้างหรูใจกลางกรุงและล่าสุดผลกระทบเกิดขึ้นแล้วนะมีการรายงานว่าตัวเลขของนักท่องเที่ยวจีนในช่วงวันหยุดนะคะ
ค่ะ
Golden Week ที่ผ่านมาปรากฏว่าแทนที่จะเพิ่มขึ้นเพราะว่าเราให้วีซ่าฟรีแต่นักท่องเที่ยวจีนนั้นหดตัวลงหรือว่ามาน้อยลงเกือบ 30% เลยค่ะโดยเรื่องนี้นะคะทางนางสาวสุดาวรรณหวังสุภกิจโกศลท่านรัฐมนตรีท่องเที่ยวและกีฬานะคะเปิดเผยว่าทางกองเศรษฐกิจการท่องเที่ยวและกีฬาประเมินเบื้องต้นแล้วค่ะพบว่าเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะนักท่องเที่ยวปรับตัวลดลงจากสัปดาห์ก่อนหน้าค่ะและอย่างที่บอกไปกลุ่มหลักๆก็คือกลุ่มของคนจีนที่หายไปนะคะหายไปหรือว่าลดลงไปถึง 29.47% ค่ะเมื่อเทียบกับสัปดาห์ก่อนหน้ามีจำนวนทั้งหมด 16,472 คนลดลงมาเหลือเพียง 15,093 คนในสัปดาห์นี้นะคะก็จากหลักแสนเหลือเพียงแค่หลักหมื่นนะคะทางนี้นักท่องเที่ยวจีนบางส่วนจริงๆแล้วเขาออกเดินทางกันตั้งแต่สัปดาห์ก่อนหน้าในช่วงโกลเด้นวีคนะคะเพราะว่าหลีกเลี่ยงความแออัดนั่นเองนะคะแล้วก็ส่วนหนึ่งคือกังวลเรื่องความปลอดภัยจากเหตุการณ์ที่สยามพารากอนประกอบกับการสิ้นสุดช่วงวันหยุดต่อเนื่องด้วยนะคะแล้วก็จะมีการเปิดภาคเรียนหรือว่าเปิดเทอมแล้วนะคะในภูมิภาคอาเซียนภูมิภาคเอเชียตะวันออกแล้วก็ภูมิภาคโอเชียเนียด้วยนะคะก็ส่งผลให้ถ้ามองภาพรวมสำหรับอาทิตย์ที่ผ่านมา 2-8 ตุลาคมภาพรวมเราถือว่าไทยมีนักท่องเที่ยวต่างชาติทั้งสิ้นนะคะ 497,966 คนลดลงจากสัปดาห์ก่อนหน้า 54,453 คนหรือว่าคิดเป็น 9.86% ค่ะคิดแล้วก็เป็นนักท่องเที่ยวต่างชาติที่เดินทางเข้าไทยนะตีก็วันหนึ่งเฉลี่ยประมาณ 71,138 คนค่ะ 5 อันดับแรกนักท่องเที่ยวต่างชาติที่มาบ้านเรานะคะอันดับหนึ่งยังคงเป็นมาเลเซียค่ะตามด้วยจีนอินเดียเกาหลีใต้แล้วก็ลาวนะคะขณะที่ยอดนักท่องเที่ยวสะสมนะคะนับตั้งแต่ต้นปีเลยค่ะ1 มกราคมที่ผ่านมาอยู่ทั้งสิ้น 20,549,501 คนสร้างรายได้จากการท่องเที่ยวนะคะในการใช้จ่ายต่างๆรวมแล้ว 861,845 ล้านบาทโดยนักท่องเที่ยวที่เดินทางเข้าไทยมากที่สุดอันดับแรกนะคะก็ตรงกับช่วงอาทิตย์ที่ผ่านมาค่ะก็คือมาเลเซียครองอันดับหนึ่งจีนเกาหลีใต้อินเดียแล้วก็ตามด้วยรัสเซียค่ะ
ซึ่งทางด้านของการประเมินนะคะก็คาดหวังว่าความเชื่อมั่นของนักท่องเที่ยวนั้นจะกลับคืนมาโดยเร็วนะคะแต่อาจจะต้องใช้ระยะเวลาอีกสักประมาณ 1-2 เดือนแล้วค่ะแล้วก็เข้าสู่ช่วงไฮซีซั่นของการท่องเที่ยวบ้านเราพอดีนะคะเดี๋ยวเราไปพักกันสักครู่ค่ะช่วงหน้าเรากลับมาประเมินทิศทางการลงทุนนะคะของตลาดหุ้นไทยซึ่งณจังหวะเวลานี้เนี่ยมองอยู่ในช่วงของการฟื้นตัวน่าทยอยสะสมนะคะจะมีหุ้นตัวไหนที่น่าสนใจกันบ้างช่วงหน้ากลับมาติดตามกันค่ะ
อยู่กับ Money Today กันต่อนะคะช่วงนี้มาดูเรื่องการลงทุนกันบ้างดีกว่าค่ะจังหวะนี้หุ้นไทยของเราถือว่าอยู่ในระดับที่น่าสนใจในการลงทุนตีวันนี้ก็ขอแนะนำนะคะหุ้นที่สามารถทำกำไรได้ในไตรมาสที่ 3 ไปติดตามรายละเอียดกันเลยค่ะ
เชิญค่ะ มาดูภาพรวมกันต่อค่ะอาจารย์เพชรคะตอนนี้เนี่ยนะคะหลายๆคนบอกว่าพอมันไหลลงมาลึกๆแบบนี้นะสำหรับตลาดหุ้นไทยนะคะดาวไซด์เนี่ยแสดงว่าเมื่อสักครู่นี้จับตัวเลขได้ตัวหนึ่งก็คือ 1,400 น่าจะเป็นแนวรับที่มีนัยยะอยู่พอสมควรนะคะมันมีโอกาสเปิดดาวไซด์ไปได้อีกลึกไหมและโอกาสของการขึ้นเรามองกรอบที่เป็นแนวต้านเอาไว้สักประมาณเท่าไหร่คะ
โอเคภาพรวมของตัวแนวโน้มของ downside เนี่ยถ้าดูในเชิงของตัวเทคนิคเนี่ยระยะสั้นควรจะต้อง rebound นะครับเพียงแต่ว่าการ rebound ด้วยเทคนิคเนี่ยมันยังไม่ตอบโจทย์มากแต่ถ้าเกิดเราเอาปัจจัยพื้นฐานเข้ามาจับอย่างที่เมื่อกี้เกริ่นไปเนี่ยว่า ฝั่งของตัวกำไรตลาดของปีหน้าของเราเนี่ยเราวางไว้โซนสักประมาณ100กลมๆทีนี้เนี่ยด้วยภาพรวมแบบนี้ผมว่า โซน PE 14 เท่าก็ถือว่า discount จากค่าเฉลี่ย long term ที่เราเล่นกันส่วนใหญ่จริงๆ SET Index เนี่ย10 ปีย้อนหลังนะครับเล่น trade กันสักประมาณโซน 16 เท่ากว่าเดี๋ยวนี้ตอนนี้ที่เรายืนกันอยู่เนี่ยอาจจะเล่น กรอบของ PE ปีนี้เนี่ยที่ประมาณใกล้ๆ mean แต่ถ้าเกิดมองไปปีหน้าเนี่ย PE เราจะลงมาอยู่โซนประมาณ 14 เท่ากว่า ก็ถือว่าอยู่ในโซนที่ต่ำมากแล้วครับในขานี้มันตอนนี้ผมว่าตลาดที่ไม่ขึ้นน่ะอยู่ที่ความเชื่อมั่นแล้วแหละคือ พื้นฐานไม่ได้แย่เกินไปเศรษฐกิจของบ้านเราฟื้นแบบความค่อยเป็นค่อยไปแล้วก็ปีหน้าเนี่ยถ้ามีแรงกระตุ้นอะไรจริงๆเนี่ยสัญญาณทุกอย่างปีนี้ฐานยังต่ำมากปีหน้ายังไปได้ต่อขณะที่ จุดสำคัญคือความเชื่อมั่นเพราะว่าตอนนี้ความเชื่อมั่นทุกอย่างไม่เกิดเรามีรัฐบาลใหม่เนี่ยแต่การขับเคลื่อนของตัวนโยบายต่างๆเนี่ยตลาดยังไม่ได้เชื่อมั่นนะครับจะมี Digital Wallet ออกมาในรูปแบบไหนไอ้ขนาดเป็น key สำคัญของตัวนโยบายของตัวภาครัฐเนี่ยตลาดยัง question กันค่อนข้างเยอะเนี่ยแหละมันเป็น key สำคัญที่ทำให้ฝั่งของการปลดล็อกของปัจจัยในประเทศเนี่ยมันยังไม่ค่อยไปขณะที่ปัจจัยต่างประเทศอย่างที่เราเห็นกันคือเรื่อง bond yield นะครับ bond yield เป็น key ที่ peak มาเรื่อยๆนะครับรอว่าเมื่อไหร่จะ peak แต่ภาพระยะสั้นเนี่ยการวิ่งไปอยู่ในโซนสักประมาณเกือบๆ 5% ถือว่า bond yield ค่อนข้างหนักมากแล้วแล้วก็การใช้ดอกเบี้ยนโยบายของตัวเฟดเนี่ยเชื่อว่า ปรับขึ้นอีกไม่มากแล้วนะครับปีนี้เต็มที่ทุกคนมองไว้เนี่ยฝั่งตัวเฟดเนี่ยอาจจะมองไว้1ครั้งเผลอๆเนี่ยถ้าเกิดเศรษฐกิจเป็นแบบนี้จริงเนี่ยอาจจะไม่ได้ขึ้นดอกเบี้ยก็ได้ซึ่ง key นั้นถือว่าเป็น key หนึ่งที่มุมมองที่บวกนะครับเพราะว่าตลาดเหมือนเริ่มก็ price ไปแล้วว่าอีกจะจำเป็นจะต้องขึ้น1ครั้งแต่ท้ายสุดเนี่ยไม่ขึ้นเนี่ย key นี้ก็อาจเป็น key ที่ดีนะเนี่ยตอบโจทย์ผมว่า ประเมิน downside แบบสุดๆเนี่ยคงตอบยากไปดูว่า ผมว่าโซน 1,400 เนี่ยเป็นโซนหนึ่งที่เหมาะสมแก่การทยอยสะสมแล้วขณะที่มองด้านบนนะครับ ต้องยอมรับว่าเทรนด์ของ Set Index เนี่ยเป็นขาลงเต็มตัวเหมือนกันเนี่ย ด้านบนมีแนวต้านเนี่ยระหว่างทางเนี่ยยุบยับไปหมดเลยนะครับนึงเนี่ยด้วยกรอบของการที่จะค่อยๆ rebound ในขานี้เนี่ยผมว่า โซนระยะสั้นเนี่ย เซ็ตเอาเข้าจริง rebound ได้แต่ถ้าเกิดจะให้เปลี่ยนเทรนเลยเนี่ย แอบด้านบนเนี่ยแอบจะสูงไปนิดนึงคือจะเปลี่ยนเทรนเลยเซ็ตอาจจะต้องดึงกลับเข้าไปอยู่ในโซนสักประมาณเกิน 1,550 อะครับเลยเนี่ยด้วยกรอบเนี่ยมันยังอีกไกลมากกว่าเซ็ตจะกลับไปเป็น เทรนด์ที่ตลาดเชื่อมั่นและเป็นขาขึ้นจริงๆนะครับในเนี้ยระหว่างทางอาจจะค่อยๆที่ตีทีละจุดตอนนี้เราอยู่โซนประมาณ 1,400 ต้นๆก็อาจจะดึงขึ้นไปทีละกรอบนะครับแนวต้านสั้นเนี่ยอาจจะเป็น 1450 ก่อนนะครับแล้วก็ 1480 นะครับแล้วก็ 1,500 นะครับ
แล้วก็เห็นภาพการฟื้นตัวโอกาสการฟื้นตัวและกันสำหรับตลาดหุ้นไทยนะคะงั้นขอชุดหุ้นหน่อยดีกว่าค่ะจังหวะนี้เนี่ยอยู่ในแนวรับที่สามารถเริ่มทยอยสะสมได้ชุดหุ้นที่ควรจะมีในช่วงเวลานี้เพื่อเปิดโอกาสในการที่จะทำกำไรรอบใหม่อาจารย์จะให้ไว้ยังไงดีคะ
ส่วนตัวผมคิดว่าตอนนี้ตลาดเนี่ยธีมเนี่ยคือต้องไปดูธีมการลงทุนในเรื่องของตัวงบแล้วครับ เพราะว่าเราเข้าสู่ช่วงของการพรีวิวงบหรือว่าจริงๆกลุ่มแบงค์เนี่ยกำลังจะประกาศงบแล้วนะครับในสัปดาห์นี้นะครับแล้วก็หนักๆเนี่ยในช่วงประมาณสัปดาห์หน้า
ค่ะ
19-20 เนี่ยงบแบงค์จะออกมาเต็มเลยนะครับ ผมก็เลยคิดว่าโซนนี้ถ้าเกิดเลือกหาหน้าหุ้นที่เก็งกำไรหรือว่าสะสมเนี่ยต้องเป็นหน้าหุ้นที่งบเนี่ยอยู่ในเกณฑ์ที่ปลอดภัยนิดนึงนะครับก็ เริ่มกันที่ฝั่งของตัวแบงก์ก่อนแล้วกันครับแบงก์เนี่ย งบ quarter 2เนี่ยผมว่าส่วนใหญ่ก็อยู่ในเกณฑ์ที่เยียปรับขึ้น QQ อาจจะเป็นภาพของการแฟลตหรือว่าลบบางๆนะครับเพราะว่า quarter 2ของปีนี้เนี่ยงบของแบงก์ทำได้ดีมากๆเลยเนี่ย2วิ่งมา3อาจจะแบบแค่ยืนได้ก็เก่งแล้วนะครับถือว่าโดยรวมถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีในเนี่ย แบงก์ที่ยังอยู่ในโซนที่น่าสนใจแล้วก็ valuation ไม่แพงอยู่ในเกณฑ์ที่ สัญญาณของความปลอดภัยของพอร์ตของเขาเนี่ยอยู่ในเกณฑ์ที่ดีก็วางไว้ที่ BBL ครับ BBL อาจจะเป็นตัวแรกในการสะสมในโซนนี้นะครับในเชิงของตัวราคาเป้าหมายเนี่ยไว้ที่190 บาทนะครับก็ valuation ไม่แพงเลยอยู่ในภาพรวมของการเทรดที่ราคาต่อมูลค่าทางบัญชีเนี่ย 0.6 เท่านั่นเองนะครับโซนนี้ผมว่าก็อยู่ในเกณฑ์ที่สะสมได้นะครับอีกขาหนึ่งเนี่ยคือถ้าเกิดคนเล่นเป็นทิศทางของตัวกลุ่มแนวโน้มของพลังงานอย่างที่เมื่อกี้เกริ่นไปละผมว่าไทยออยล์เป็นตัวหนึ่งที่งบเนี่ย quarter 3เนี่ยฟื้นกลับขึ้นมาจาก quarter 2เนี่ยค่อนข้างสวยนะครับแม้ว่าคนอาจจะมี question เรื่องของพวกประเด็นน้ำมันรั่วนะครับแต่ทุกอย่างเนี่ยมัน price ในราคาหุ้นที่ปรับฐานลงมาพอสมควรแล้วนะครับจุดนี้ก็อาจเป็นจุดหนึ่งในการเก็งในฝั่งของตัวไทยออยล์ได้เพิ่มเติมนะครับขณะที่ธุรกิจในเชิงของตัวที่ลิงก์กับเทรนด์ global เนี่ยผมวางไว้ที่กลุ่มเดินเรืออีกตัวหนึ่งนะครับสัญญาณเดินเรือเนี่ยที่เราไปดูในข่าวตัว BDI เนี่ย quarter 3ยืนโซนสักประมาณ 1,000 จุดนะครับไล่ๆขึ้นมาในช่วงปลายๆ quarter 3นะครับช่วงเดือนสุดท้ายณปัจจุบันเนี่ย ทิศทาง BDI เนี่ยวิ่งแรลลี่ขึ้นมาอยู่โซนสักประมาณ 1,900 กว่าจุดละในเนี้ยด้วย key นี้ตอบโจทย์คือเทรนด์ของ ช่วง quarter 3เนี่ยสัญญาณ BDI เป็นภาพของการ sideway to sideway up ขึ้นมาในเนี้ยหน้าหุ้นกลุ่มเดินเรือเนี่ยยังมี key ที่ น่าสนใจเพิ่มเติมนะครับก็น่าจะเป็นจุดหนึ่งในการเก็งรายได้ก็วาง short ของตัว BDI ที่เล่นตรงๆเนี่ยกับบ้านเราก็คือตัวของ PSL นะครับแล้วก็กิมมิคเพิ่มเติมจับตาสถานการณ์รอบนี้ของตัวอิสราเอลเพิ่มเติมไว้นิดนึงเพราะว่าถ้าเกิดความรุนแรงมากๆในข่าวของตัว ทิศทางในกลุ่มโซนของตัวตะวันออกกลางเนี่ยแน่นอนการเคลื่อนย้ายของตัวการขนส่งของเดินเรือต่างๆเนี่ยอาจจะเปลี่ยนรูทได้นะครับทีนี้ภาพช็อตนี้ผมว่า PSL มัน laggard จากฝั่งของตัว BDI ที่แรลลี่ขึ้นไปอ่ะเกินไปแล้ว แล้วก็ตอนนี้โซนของราคาหุ้นยังอยู่ในโซนที่ต่ำกว่า book value นะครับในนี้ประเมินเบื้องต้นเนี่ยในฝั่งตัวปัจจัยพื้นฐานไว้ที่ 11.30 บาทนะครับสำหรับตัว PSL นะครับ
ข้อมูลโดยการเงินธนาคาร
ตามข่าวกับพวกเรา Money Today กันต่อเลยค่ะ ข่าวนี้ถือเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวมากๆเลยนะคะ ต้องฝากบอกต่อๆกันด้วย
ค่ะ
เรื่องของการฝากเงินผ่านตู้อัตโนมัติหรือว่า CDM ค่ะ คือการใช้บริการค่อนข้างจะง่าย แต่ในอีกมุมหนึ่งก็ง่ายสำหรับมิจฉาชีพด้วยนะ เพราะว่าที่ผ่านมาเจอปัญหาว่ามีการหลอกลวง แล้วก็เอาเงินฝากใส่ตู้ค่อนข้างจะเยอะเลย ล่าสุดมีการป้องกันหรือว่ายกระดับการบริการแล้วนะคะคนที่จะฝากเงินผ่านตู้ที่ว่านี้ ต่อไปนี้ตั้งแต่เดือนหน้านะคะ 11 พฤศจิกายนจะต้องมีการแสดงตัวตนก่อนค่ะ ซึ่งไม่ต้องตกใจเพราะว่าการแสดงตัวตนนั้นจะไม่ได้ยากเย็นอย่างที่คิดเลยนะคะนี่ค่ะ ฝากประกาศบอกต่อๆกันด้วยนะคะ การฝากเงินสดผ่านตู้อัตโนมัติหรือว่า CDM อย่างที่บอกไปค่ะ คือมันกลายเป็นช่องทางการฟอกเงินที่ได้จากการก่ออาชญากรรม ยาเสพติด และการพนัน รวมถึงการหลอกลวงทางการเงินด้วยนะคะ ถือว่าเป็นการสนับสนุนการเงินแก่การก่อการร้าย โดยที่เราไม่สามารถตรวจสอบเส้นทางการเงินได้เลยค่ะ ดังนั้นนะคะสถาบันการเงินต้องจัดให้ลูกค้าแสดงตนก่อนการทำธุรกรรม ตามกฎหมายว่าด้วยการป้องกันและการปราบปรามการฟอกเงินค่ะ ซึ่งการทำธุรกรรมเงินสดผ่านเครื่องฝากตู้ CDM ต้องสามารถตรวจสอบได้นะคะ ทั้งต้นทางไปถึงปลายทางเลยค่ะ เพื่อเพิ่มความปลอดภัยและความมั่นใจให้กับประชาชนในการทำธุรกรรมนะคะ ตลอดจนการสร้างภูมิคุ้มกันให้กับระบบการเงินค่ะ โดยทางสำนักงานป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินหรือว่าปปง.ธนาคารแห่งประเทศไทยหรือว่าธปท.และสมาคมธนาคารไทยค่ะ จึงได้ร่วมกันเลยนะคะ พิจารณาวิธีการแสดงตนของผู้ฝากเงินผ่านตู้ CDM ค่ะ โดยคำนึงถึงความสะดวกของผู้ใช้บริการนะคะแล้วก็ไม่สร้างภาระค่าใช้จ่ายเกินความจำเป็น ทั้งนี้คุณผู้ชมในการแสดงตนของผู้ฝากเงินสดผ่านตู้ CDM นะคะทำได้ 2 รูปแบบตามหน้าจอเลยค่ะ ข้อ 1 นะคะ ผู้ฝากเงิน ใส่หมายเลขประจำตัวประชาชน 13 หลักของตัวเองนะคะ หมายเลขโทรศัพท์มือถือ และรหัส OTP หรือว่า One Time Password ที่ได้รับนะคะ วงเงินฝากสูงสุด 30,000 บาทต่อครั้ง รวมค่าธรรมเนียมค่ะ และข้อที่ 2 นะคะ ผู้ฝากเงินใช้บัตร ATM บัตรเดบิต หรือบัตรเครดิตของตัวเองค่ะ ร่วมกับรหัสส่วนตัวหรือว่า PIN โดยวงเงินฝากสูงสุดนะคะ 100,000 บาทต่อครั้ง รวมค่าธรรมเนียม ทั้งนี้นะคะ วิธีการที่เราบอกมาทั้งหมดรูปแบบใหม่ที่ว่านี้การแสดงตนผ่านตู้ CDM จะเริ่มใช้กัน 11 พฤศจิกายน 2566 นี้เป็นต้นไปเลยค่ะ
อาจจะมีลำดับขั้นตอนมากยิ่งขึ้นนะคะ แต่ก็เป็นโอกาสในการที่จะใช้ธุรกรรมทางการเงินที่ปลอดภัยมากยิ่งขึ้นด้วยเช่นเดียวกันแหละค่ะ ปิดช่องโหว่ที่มิจฉาชีพนั้นอาจจะลักลอบเอาเงิน หรือว่ามีการฟอกเงินได้นะคะ ทีนี้เรามาดูกันต่อค่ะ เรื่องราวของโอกาสการลงทุนกันบ้างดีกว่านะคะ ล่าสุดค่ะทางด้านของบลจ.กรุงไทยนั้นมองเห็นโอกาสการลงทุนจากความผันผวนค่ะ ดังนั้นก็เลยมีการนำเสนอทางเลือกการลงทุนที่สามารถลงทุนได้ทั้งขาขึ้นและขาลงนะคะ ในรูปแบบของกองทุนผสมตราสารหนี้บวกกับอนุพันธ์ค่ะ คุณชวินดาหารรัตนกูลกรรมการผู้จัดการจากบริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุนกรุงไทยจำกัดมหาชนหรือ KTAM เปิดเผยถึงความผันผวนจากปัจจัยภายในและภายนอกประเทศ ที่ยังส่งผลทำให้การลงทุนทั่วโลกนั้น ยังคงมีโอกาสของการปรับตัวขึ้นและลงท่ามกลางปัจจัยเสี่ยงต่างๆนะคะ หรือว่าน่าจะมีความผันผวนที่เพิ่มมากยิ่งขึ้น ดังนั้นบริษัทจึงเปิดเสนอขายกองทุนเปิด KTAM Twin Structure Complex Return 1Y2 นะคะ หรือว่าเป็นอายุโครงการอยู่ที่ 1 ปี โดยไม่ต่ำกว่า 11 เดือนและไม่เกิน 1 ปี 1 เดือนค่ะ นับตั้งแต่วันถัดจากวันจดทะเบียน ซึ่งเป็นกองทุนรวมที่มีความเสี่ยงสูง หรือว่ามีความซับซ้อน เสนอขายครั้งเดียวตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่ 17 ตุลาคมนี้นะคะ ลงทุนด้วยเงินขั้นต่ำ 1,000 บาท หลังจากที่ได้นำเสนอขายกองทุนที่ 1 เมื่อเดือนกันยายนที่ผ่านมาและได้รับการตอบรับที่ดีจากนักลงทุนค่ะ โดยคุณชวินดาระบุว่ากองทุนนี้เป็นกองทุนที่ผสมผสานการลงทุนระหว่างตราสารหนี้และตราสารอนุพันธ์ โดยเน้นลงทุนในตราสารหนี้คุณภาพ เพื่อลดโอกาสในการสูญเสียเงินต้น พร้อมสร้างโอกาสรับผลตอบแทนจากสัญญาออปชั่นหรือสัญญาวอลเลนต์ที่มีการจ่ายผลตอบแทนอ้างอิงกับราคากองทุน Invesco QQ Trust Series 1 ไม่ว่าจะเป็นราคาของหน่วยลงทุนของกองทุน Invesco QQ Trust จะปรับเพิ่มขึ้นหรือลง เป็นทางเลือกที่จะสร้างโอกาสรับผลตอบแทนการลงทุนในทุกสภาวะตลาดให้กับนักลงทุนได้ละค่ะ
ตอนนี้ต้องยอมรับนะคะว่าการลงทุนทั่วโลกมีความผันผวนจริงๆค่ะ ใครที่สนใจแล้วก็มองหาโอกาสการลงทุนในรูปแบบที่หลากหลายนะคะ ลองตรวจสอบหรือว่าติดต่อสอบถามกันไปได้ค่ะ
ค่ะนี่เป็นข่าวสารที่นำมาฝากกันในค่ำคืนวันนี้นะคะ พรุ่งนี้ 4 ทุ่มกลับมาพบกัน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ